เดี๋ยวพูดที่ฝอ ไต้หวันก็จะจับแบบนี้ นิ้วโป้งยันดิ่ง ศอกเนี่ยล็อกนี่เลยนะ ภาษาจีนเนี่ยมันจะเขียนจะซ้ายเป็นขวาบนลงล่าง นี่ถ้าไม่ถนัดเนาะ ไม่ถนัดก็ทำไงก็ได้ให้มันดิ่งอ่ะใช่ไหม บางคนก็แบบนี้นี่แบบจีนแดง อันนี้ก็จะใช้ส่วนนี้แตะเนี่ยตัวนี้เรียกอะไรวะ ข้อมือข้อมือใช่ไหมแต่การจับอย่างไต้หวันมันอาจจะเป็น มันมีกริปหลายกริป อันนี้มือซ้ายไว้ทำไมฮะ
ประคอง
ประคองเข้าใจยัง นี้เราจะมาเขียนทีละเส้นฝึกก่อนนะเขียนเส้นที่หนึ่งก่อนนะ เฉียงสี่สิบห้าองศาแตะ ดิ่งๆนะแตะ แตะแล้วอย่าเพิ่งลากแตะ แตะแล้วก็ฉีกลงมาแล้วหยุด หยุดแล้วยก เพราะมันเกิดจากอะไร เห็นว่ามันจะมีมุมนิดนึงอ่ะถ้าวางดีๆเนี่ยมันจะได้เฉียงจะได้เป็นเงี้ยง ปั๊บ ดึง แล้วก็หยุด อ่ะเขียนสี่สิบห้าให้ได้ก่อน
ใส่
แต่หักภูกันเลยเห็นไหมเห็นภูกันหักไหม ลาก หยุด แต่ลาก หยุด เสร็จแล้วอะไรเอ่ย เสร็จแล้วก็ใส่ไอ้
ใบไม้
ข้อเล็กๆของมันเนี่ย เห็นยัง เข้าใจยัง โอเค สีเล็กๆอ่ะทีนี้กิ่ง กิ่งต้องออกจากตรงไหนฮะ ไอ้นี่เขาเรียกอะไรตรงเนี้ย
ตา
ก็ตาใช่ไหมกิ่งก็ฟืดหยุด เล็กลงหยุด เล็กลงหยุดไหนเรียกอะไร ก้าน อ่ะทีนี้ใบมันจะมีสามใบเหมือนเมเปิลแต่ยาว เข้าใจยัง เข้าใจยังก็ใส่ไปเถอะเล็กลง ไอเนี้ยมันหัวแตก หัวมันแตก อันนี้ไว้เขียนคำใหญ่ ภูกันยาวและใหญ่จะเขียนตัวเล็กภูกันเล็กจะเขียนตัวใหญ่ งงไหม เขียนไปเถอะช่างแมง คิดอะไรมาก ใจยัง อ้าวจบคนจีนเขาไม่เขียนมากหรอกเสร็จแล้วแค่นี้ เขียนอะไรมากมายแม่งลก ฝอ แปลว่าอะไร แปลว่าพระพุทธเจ้า งั้นการเขียนเส้นที่ยากที่สุดคือเส้นที่หกและเจ็ดเห็นไหมอาจารย์จะต้องหยุดคิดเลย เพราะถ้าพลาดขึ้นมานี่ มันต้องจิตมันต้องนิ่งจริงๆหกกับเจ็ดยากสุด ความหมายคืออย่างนี้นะดูดีๆนะ จอมยุทธคนหนึ่ง ยืนดูอยู่ จอมยุทธคนนั้น วางธนูแล้วนี่คือธนูแบบจีน และก็ได้วางดาบ และหอกไว้ด้วยแล้ว แปลว่าปล่อยวาง
อืม ลึกซึ้งลึกซึ้ง
เห็นเห็นจอมยุทธไหม
อ่า
จอมยุทธยืนอยู่ วางธนูวางเห็นดาบไหมวางดาบแล้วก็หอกเขาไม่เอาแล้วเรื่องพวกนี้ เป็นปล่อยวาง แค่นั้นเองฝอ เดี๋ยวพูดที่ฝอ
เรื่องของจิตของปุถุชนนะคะ ที่ ความคิดกับกับอารมณ์อะ อย่างที่อาจารย์ทำมือค่ะมันง่ายมากเลยถ้าถ้าสมมุติว่าเวลาเราทำตามอาจารย์นะคะจิตกับอารมณ์สังโยชน์สิบเนี้ยก็คือสิบนิ้วอะค่ะ ถ้าปุถุชนทั่วไป ถ้ายังเป็นมนุษย์ทั่วๆไปเป็นคนวงๆอยู่เงี้ยค่ะมันก็จะไป เรื่อยคืออารมณ์กับจิตแยกกันไม่ออกอะค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะเริ่มพัฒนาตัวเองขึ้นมา เป็นอริยชนคือผู้มีปัญญาค่ะก็จะเริ่มตั้งแต่ว่าเราคือพอเราฝึกสมาธิอย่างที่อาจารย์สอนช่วงเช้าไม่ว่าจะเป็นการนั่งการยืนการกระโดดตีลังกาอย่างไรที่อาจารย์ได้ทำให้ดูถ้าเรามีสติในทุกอิริยาบถเนี้ยนะคะเราก็จะสามารถแยก ระหว่าง อารมณ์กับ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 ความคิดได้นะคะง่ายๆเลยนะคะวันนี้ถ้าจะเข้านิพพานก็ต้อง หัดคิดบวกหัดคิดช่างแม่งมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะเพราะว่า ช่างแม่งไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
เสียงไม่ power เลย
ช่างแม่ง เสียงมันน่ารักอะมันแบบว่า ได้แค่เนี้ยค่ะ
เขาเต็มที่ของเขาแล้ว The best she can.
ต้องให้พี่ตุ๊ก
ก็คือคนที่ใช้ปัญญา คือกูทำของกูเองไม่ต้องยุ่ง
ไหนอันไหนไอ้ไอ้แผ่นไหนวะ
ไอ้แผ่นนี้ค่ะแผ่นที่ยี่สิบ
อ่ะรอบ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 มีคนมีสามประเภท
อ่ากิกกะบู
คือ ไอตัวตัวแรกนี่คือพวกวิริยะก็คือว่า
เออนอนกันให้หมด
อืม
บอกมึงไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวกูทำของกูเอง
กูจะยุ่ง
มีเยอะไอ้พวกเนี้ย
<laughs> แล้วก็ตัวศรัทธาก็คือก็คือมีครูบาอาจารย์มีศรัทธาแต่ว่าทำบ้างไม่ทำบ้าง
เออไม่ขยัน
ไม่ขยัน แล้วตัวสุด
ไอ้เบอร์หนึ่งขยันกว่านะแต่แต่ดื้อ
ใช่ ตัวสุดท้ายก็คือปัญญาก็คือเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา
ได้สองสองอย่าง
ก็คือเป็นครึ่งครึ่งมีศรัทธาด้วย แล้วก็มีวิริยะด้วย
อ่าเป็นข้อดีมารวมกันถูก
แล้ว ค่ะ แล้วอาจารย์ก็พูดถึงเรื่องเอ่อสัตว์สี่ทิศน้องเขาพูดไปแล้วยังถ้าอย่างนั้นก็สัตว์สี่ทิศเลยค่ะ
อย่าง
ที่
สิทธิ์สี่ทัศ
สี่สี่ทัศก็คือมีเอ่อมีหนูมีมีหมีมีเอ่ออินทรีแล้วก็มีกระทิง อาจารย์ก็บอกว่าคนที่มีนิสัยเป็นกระทิงเนี่ยจะเข้านิพพานเร็ว แต่ว่ามีตัวไหนไม่สำคัญขอให้มีตัวที่ยังไม่มี
เออใช่
แล้วก็ แล้วก็ที่เกี่ยวกับว่าเรากังเรากังวลกันว่าเราอยู่ประเทศนี้เราไม่มีเวลาไปดูแลพ่อแม่
อืม
ก็ให้เป็นเอ่อ ambassador happy ambassador เพื่อที่จะเอาผลบุญผลกุศลที่เราทำไปอุทิศ
อันนี้
ให้คนอื่นให้คนเขามาดูแลพ่อแม่เราเนาะแล้วเราก็แล้วเราก็คุยกันด้วยเรื่องที่ว่าเอ่อการที่เราฝึกสมาธิที่ว่าเราใช้เอ่อท่ายืนนะที่ว่าเข่าไม่ไม่ขยื่นเนี่ย
เขาเรียกสร้างเสี้ย
ไม่ต้องไปบอกอาจารย์หรอกบอกทางนี้
อ่า อ่าบอกทางนี้อ่ะ
อ่า
สร้างเสี้ย
อาจารย์เขารู้หมดแล้ว
เพราะว่าก็คือกายให้เรารู้สึกว่ากายรู้กาย
แซวแซว
ให้นับถือหลวงพ่อปล่อยค่ะ หลวงพ่อปล่อยใช่ไหมหลวงพ่ออะไรนะ ปังปังปังบ่อยปล่อย
ปางวอย
นะ
อาจารย์แล้วแล้วแล้วภาษาจีนที่อยู่บนหมวกของพระอาจารย์จี้กงชื่ออะไรนะคะฝอโอเค
โอเค
สาธุจำกันได้หมดแล้วเนาะ
อะไรอีก
ปลาน้องก็พูดไปแล้วไงคะน้องพูดแล้ว
ให้พูดใหม่
อ่ะอันนี้อะไร
หุ่นยนต์
อันนี้ต้องฟิกไหม
เอาอ่อน
วิศวะโอ้ยวิศวะอันนี้ degree of freedom ตรงนี้โอเคนี่ fix
วิศวะเหมือนกัน
อ่ะโอเคครับพวกแม่ครัวแม่ครัวเป็นใครบ้าง
แม่ครัว
ไม่มีค่ะ ไม่มีแม่ครัวค่ะ ไม่มีแม่ครัวค่ะ
มีแต่อะไร
มีแต่คนช่วยกันค่ะ
อ้าวแค่
ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
พี่ปริยา
และทุกทุก
ครอบครัวอาจารย์
ภาษาอังกฤษด้วยดิมีมีอีลิกอีกคนหนึ่ง
อีกแล้ว
แล้วก็ขอขอบคุณผัวพวกเราทุกคนที่ปล่อยเรามานะ บางคนอาจจะมีเมีย ไม่มีครับ มีเมียป่ะ พระสิพระเบลไอพระฮอลแลนด์เทวาธิราช หลวงปู่หลวงพี่หลวงอานะโอเคถ้าอาจารย์ทำผิดพลาดประการใดก็ กูทำไปแล้วเอาไง ไม่ทำไงเหมือนกัน ก็ขอโทษ sorry seem to be the saddest word
No problem.
อ่ะก็ขอให้พรใดๆที่มีในโลกจงมาเกิดแก่พวกเราทุกคนนะ God bless you Hare Krishna เต๋าเป็นอะไรที่นัดมีเลียไม่เข้าใจ โอเคครับ เหลือศาสนาอะไรอีกวะ โอเค จัตตโรธรรมวัฏทันติอายุวันโน สุขังพระลัง ไปแช่งให้ไม่ต้องมาเกิดอีกไป โดนแช่งยังรักกันอีก
ใช่อย่างนี้เอา
ไม่ต้องมาเกิดอีกไป
ไล่อย่างรวดเร็ว
อายุวันโนสุขังพระลัง ยะถาวารีมหาปุราปุเรนติสาคลังสัพพีติโยภวันตุสะพมังคลังลักขันตุสะพเทวตาสัพพพุทธาธรรมาสังฆานุภาเวนะสถาโสถีภวันตุเต ตุเตให้เจ้าตุเมกูเอามานี่ อ่านี่ชำระหนี้สงฆ์
สวัสดีครับ ผมนายประวิทย์อาจน้อยนะครับเราชื่อเล่นชื่อกรีนครับ วันนี้มา ปฏิบัติธรรมก็มาเข้าคอร์สโสเหร่กับพระอาจารย์
อาจารย์ด็อกเตอร์
อาจารย์ด็อกเตอร์ นะครับ ก็ ก็ภรรยาผมชวนมา ก็เกือบจะไม่ได้มา ก็คือเหมือนมีมารผจญนิดๆหน่อยๆป่วยเป็นไข้ แต่ว่ามานี่ก็ถือว่าได้เรียนรู้ สิ่งต่างๆ มากขึ้น ได้หลักการคิดในชีวิตในเรื่องต่างๆ จะได้รู้ทันเท่าทันสติตนเองมากขึ้น คิดว่า คิดว่าจะนำ หลักการเรียนรู้นี้ไปใช้ใน ต่อไปมากขึ้น
สวัสดีค่ะ อมรรัตน์อาจน้อยน้องนันนะคะ เอ่อ <laughs> หนูมาคอร์สนี้เพราะว่าอยากขำแบบสุด สุดๆค่ะ
สุด
ชีวิตนี้ขำได้อีกกับด็อกเตอร์วรภัทร์
ๆทำได้อีก วรพัฒน์
แล้วก็ มาสามมาสองวันนะนะคะ แต่ว่า เหมือนเหมือนขำได้อีกขำเผื่อไปอีกสองสามปีอะค่ะ <laughs> สนุกดีจริงๆค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ บัดดี้ เดอะวอร์สครับเอ่อเป็นลูกครึ่งไทยเนเธอร์แลนด์ เอ่อได้โอกาสมางานของอาจารย์วรภัทร์ ใช่ไหมครับ อาจารย์วรภัทร์ ก็คือเหตุผลที่มาเพราะว่าผมสนใจทางธรรมะอยู่แล้ว แล้วก็ได้ยินมาว่าเขาจะสอนการใช้ธรรมะ ในชีวิตประจำวันด้วย ก็เลยเอ่อคิดว่าน่าสนใจก็เลยลองมาฟังดู พอได้โอกาสมาฟังแล้วก็ จริงอย่างที่เขาว่าครับก็เอ่ออาจารย์ได้สอนธรรมะ ด้านต่างๆ การใช้เอ่อ คำต่างๆในการอธิบายว่ากรรมมีระดับไหนบ้างเอ่อคนเรามีแบบไหนบ้าง และเราสามารถปรับตัว ของเราเองกับเอ่อสถานการณ์กับคนต่างๆ ที่เราจะพบได้ในชีวิต ก็คือการใช้ธรรมะ ในการสอนตัวเอง ในการที่จะปรับตัวเองเข้ากับชีวิตประจำวันเข้ากับสิ่งต่างๆ ที่เราจะทำในชีวิตครับ ก็เลย สิ่งเหล่านี้ก็เลยได้เรียนรู้จากการมาครั้งนี้ครับแล้วมีอีกมากมายซึ่งอาจจะพูดไม่หมด แต่ก็ สรุป เท่านี้ก็มากสำหรับผมแล้วครับ ขอบคุณครับ
ที่ยังไงคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือคุณนกนะคะ ตอนนี้เราเป็นช่วงที่ได้สรุป ซึ่งใครอาจจะอยากพูดนะคะว่าทำไมมีจุดสนใจมาร่วมคอร์สอาจารย์วรภัทร์ ภู่เจริญนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณนกนะคะ จะเล่าให้เราฟัง เนาะว่า ทำไมถึงมา
ค่ะ
แล้วตอนนี้มีความประทับใจอะไรกับคอร์สของอาจารย์ดรวรภัทร์บ้าง
คือจุดแรกที่ที่รู้จักอาจารย์วรภัทร์คือจาก YouTube อะค่ะ แล้วก็ติดตามท่านมาดูเรื่อยๆ แล้วก็ มีความรู้สึกว่า เอ้ยทำไมผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นแนวคิดทางวิทยาศาสตร์เลย ท่านท่านทำงานที่องค์การนาซามาก่อนเนี่ย เป็นอะไรที่สุดขั้วกับในเรื่องของคริสต์ในเรื่องของความเชื่อ ซึ่งบางทีเนี่ยบางคนคิดว่า อาจจะพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ไม่ได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ คือพุทธคือวิทยาศาสตร์ อาจารย์ก็คือตอบตอบโจทย์ตรงนี้ได้
อืม
แล้วพออาจารย์มีมีมีโอกาสเอ่อได้ได้มาเนเธอร์แลนด์เราก็รู้สึกว่าเราควรที่จะฉกฉวยโอกาสตรงนี้ไว้อะค่ะ
ค่ะ ในส่วนที่เป็นรายละเอียด
ค่ะ
แต่ทีนี้ว่าเรามีความประทับใจยังไงคะ
ใช่ค่ะ
จากที่ว่าได้เข้าไปดูบ้าง ได้ ได้ฟังอยู่ข้างล่าง ได้ยินเสียงอาจารย์หัวเราะไหมคะ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ได้ คือรู้สึกว่าบรรยากาศสบายๆ
<laughs>
ไม่ต้องมี
ค่ะ
pattern มาก ไม่ต้องมีรูปแบบมาก คือเหมือนนั่งคุยกัน เหมือนผู้หญิงไทยหลายๆคนที่แบบ
ใช่ๆ
คืออาจจะ เอ่อ มีความ มีความสนใจในเรื่องเดียวกันในเรื่องศาสนามานั่งคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ซึ่งแบบไม่ได้แนวว่าจะต้องไปนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแบบเดินจงกรมมากมาย คือ คือเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็สามารถที่จะเพลิดเพลินกับธรรมะได้ค่ะ
ใช่ ๆ รูปแบบของอาจารย์นะ ไม่ว่าดูในคลิปตรงไหนอะไรยังไง
ค่ะ
ก็ท่านจะนั่งข้างล่างที่พื้น
ค่ะใช่ค่ะ เป็นกันเอง
เนาะสบายๆ เขามีโต๊ะมีอะไรที่ให้แบบเป็นพิธีการเลย แต่อาจารย์ก็ไม่นั่ง
ค่ะ ค่ะ
เนาะ แล้วก็ของเราก็ลักษณะแบบนั้นนั่งพรม แล้วก็ล้อมรอบกัน
ใช่ เป็นกันเองบรรยากาศความเป็นกันเอง
ให้ ใช่
ความผ่อนคลาย แล้วก็พยอาจารย์พยายามที่จะดึงความต้องการหรือว่าตัวตนของแต่ละคนออกมาโดยการให้พูดในวันแรก
อืม ใช่ เราก็จะได้เรียนรู้นอกจากว่าเป็นคำสอนเกี่ยวกับธรรมะจาก
ๆค่ะ ค่ะ
เอ่อ อาจารย์แล้วก็จะได้เรียนรู้จากชีวิตของที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะของที่
คนที่ได้เข้าคอร์สด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งพี่คิดว่าน่าจะ เอ่อ มีประมาณ สี่สิบ คน
ค่ะใช่
เนาะเนาะ
ประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะอาหารอร่อยๆทุกมื้อ
ค่ะ โอเค
ความจริงแล้วพวกเรานี่โชคดีเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย นี่ก็เพิ่งต้นเดือนพฤษภาคมเอง
ใช่
มีพระอาจารย์ เอ่อ นวลจันทร์มา
ค่ะ
แล้วก็พระอาจารย์อำนาจล่าสุดก็ที่นี่เหมือนกัน และนี่ก็เป็นท่านที่สามแล้ว
ใช่ อาจารย์วรภัทร์ ซึ่งโอกาสอย่างนี้หาไม่ได้ในเมืองไทย ถ้าเราอยู่เมืองไทยเราคงหาโอกาสยากที่จะได้พบกับอริยบุคคลพระอริยสงฆ์หลายๆท่าน
ใช่ซึ่ง
ค่ะ คือเราคนไทยในเนเธอร์แลนด์เนี่ยถือว่าโชคดีมาก
ซึ่งรอบรู้เลยจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งเราจะนำคำสอนของท่านไปปฏิบัติได้ในภาพกว้างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณนะคุณนกมากเลยกับทีมงาน
ค่ะ ยินดีค่ะ
และหลายคนเลย มีใครบ้างที่ได้ช่วยกัน
มีพี่ศรีค่ะ พี่ศรี
ค่ะ
แล้วก็มีนก มีตุ๊ก แล้วก็มีนา มีพี่รี แล้วก็มีคนอื่นๆผลัดเปลี่ยนกันเข้าไปช่วยล้างจาน
ไปช่วยกัน หั่นเนื้อ หั่นหมู
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หั่นผักหรืออะไรก็แล้ว
คือไม่มีใครเป็น เอ่อ หัวแม่ หัวหน้าแม่ครัวหรืออะไร คือมาทำด้วยใจอาสาสมัคร
พี่คิดว่าเป็นหน้าที่ที่ เอ่อ เสียสละมากนะ คือทำอย่างเดียว เพราะเป็นงานที่ต้องทำด้วย และสามมื้อเลย
ค่ะใช่
แล้วคอร์สนี้นะคะก็เป็นพิเศษด้วยที่ว่า
เจอกันคราวหน้านะ
เอ่อ เราแต่งตัวกันได้อย่างตามสบาย
ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เลยเนาะ จะสีไหนจะอะไรยังไง
ไม่ อาหารก็
ค่ะ
มาลาค่ะมาลา
สบาย
ชีวิต
เจอกันคราวหน้านะ
ค่ะมาลา มาลาไหนลองบอกสิคะว่าประทับใจคอร์สนี้อะไรบ้าง
อุ้ย
ๆอ่าสิคะ
มา
เราต้องถ่าย
มา
เลย
วิดีโอเหรอ
ไหน
ได้เลยได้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 เลยค่ะ
พลิกมาสิคะ มาสิคะ
ถือให้
อันดับแรกของกินอร่อย
เอาลูกมา
อ่าโอ๊ย นี่มา มาเพื่ออะไรคะ
<laughs> เรื่องกินเรื่องใหญ่
แล้วกินเรื่องอะไร
ไม่ใช่ค่ะ คือมีแต่สิ่งดีๆนะมานะเนาะอืมลูกหลานก็มาเด็กก็ได้ซึมซับเอาแต่สิ่งดีๆแล้วก็
อ๋อใช่มีลูกมาด้วยสองคนเขาชอบไหม
ค่ะแล้วก็ ธรรมะคือธรรมชาติจริงๆอ่ะแล้วก็ เรียนรู้ง่ายแล้วก็มีแต่เสียงหัวเราะแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ไม่เครียด แล้วก็
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่รู้ชอบจะมาอีก
แม่ผมอยู่เมืองไทย
อ่า
<laughs> แล้วก็อยากอยากให้อาจารย์มาอีก
อาจารย์บอกว่าปีหน้าจะมา
ค่ะ
อ่า
ก็ลงชื่อไว้เลย
ใช่
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่ะพี่นะคะมาขอเชิญมาจากเดนมาร์กมาสัมภาษณ์หน่อยเนาะอย่างนั้นดีกว่าค่ะเราทักทาย
เนาะ อ่ามาเลยมาเลยค่ะถ้าถ้าอย่างนั้นอ่าเดี๋ยวนะคะมีเพื่อนมีเอ่อมา
พี่เชิญหน่อยค่ะ
มาอีกคนหนึ่งค่ะ
สองคนเลยค่ะสองคนเลยค่ะ
ค่ะสองคนเอาถ้างั้นขอบ
อ่า อ่างั้นนกขอ
ขอบครัวเออขอบขอบคุณแม่ครัว
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าเชิญค่ะเชิญค่ะ
มาแล้วก็มาเพิ่มเติมที่อาจารย์เพิ่มเติมให้ก็ดีมากหลายอย่างที่ต้องกลับเอากลับไปทำเอากลับไปปฏิบัติ
ยกตัวอย่างสักข้อหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะอย่าง ช่างหัวมัน
ค่ะ
<laughs> ไม่ว่าจะทำงานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมีคนหลายหลาก แต่ว่าถ้าเราคิดว่าโอ้ไม่เป็นไรเหมือนกับ แจกันหนึ่งแต่ใส่ดอกไม้หลากสีที่ที่ว่าอาจารย์บอกช่างหัวมันอันนี้คือ มันใช่แล้วก็เรื่องลูกอบรมเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ดีมากเลย
ตอนแรกไม่ ไม่ ไม่คาดหวังว่าจะได้อะไรเยอะค่ะ เพราะว่าคิดว่า เออ มาเที่ยวฮอลแลนด์เฉย ๆ เพราะช่วงนี้ว่าง <laughs> คนนี้ค่ะแนะนำมา เกินคาดค่ะ ได้เยอะเลย ได้รู้ด้วยว่าเราต้องมีจุดมุ่งหมายจริง ๆ เพราะปกติจะคิดว่าแค่สงบ แค่ใจสงบ แค่ไม่โกรธก็พอแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่นี่อาจารย์เขาสอนแบบให้เราเนาะ ครอบครัวเรา เราควรจะทำอย่างไร แล้วก็ก่อน เทคนิคที่ชอบมากคือก่อนนั่งสมาธิอะค่ะ ให้ทำท่าอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็มั่นใจสามีได้
ยังไงนะคะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงนะคะอ๋อ
ค่ะ
ค่ะคือว่าขาทั้งสองด้านหน้า
ขมิบ ขมิบขมิบใช่ แยกกันแยก
ต้อง แยกกันแล้วก็ตรงใช่ไหมคะ
ค่ะก็ทำแบบ อ่า เหมือนกับเราสูดหายใจเข้าสูดหายใจออก แล้วก็รู้จักกายใจของเราให้นิ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่เรานั่งสมาธิ พอเราทำตรงนี้แล้วจะรู้สึกว่าสงบขึ้นน่ะค่ะ เมื่อก่อนเราแค่เดินจงกรมเงียบๆ พอมันนั่งมันก็ยังฟุ้งซ่านเยอะอยู่ พอเราทำอะไรรู้สึกว่ามันเหนื่อยมาก เลย <laughs> พอเรานั่งแล้วสงบไว
อืม
ค่ะ ชอบตรงนี้มากเลยค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณเก๋ค่ะ
ก็ ก็พอเห็นเห็นเห็นใน Facebook อะนะคะในกลุ่มกังหันธรรมทีแรกอยากจะมาคอร์สของพระอาจารย์นวลจันทร์ด้วยซ้ำแต่ว่า เพิ่งกลับมาจากเมืองไทยจะลาเจ้านายอีกก็เกรงใจเขาเนาะก็พอเห็นคอร์สของอาจารย์วรภัทร์นี่ก็ไม่พลาดเพราะว่าติดตามผลงานอาจารย์มานานแล้วรู้เลยว่าถ้าไปเมืองไทยก็จะไม่ได้ใกล้ชิดอย่างเงี้ยก็เลย
อืม
ฮอลแลนด์ใกล้นิดเดียว
อืม
บินจากเดนมาร์กมาเหมือนกรุงเทพเชียงใหม่
ใช่โชคดี
แล้วก็มาแล้วก็ประทับใจประทับใจมาก
ค่ะ
แล้วก็ได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย คือเรื่องสัตว์สี่ทิศ
อืม ย่า เรื่องนี้สำคัญมากเลยสัตว์สี่ทิศ
ไม่เคยได้ยินพอพอได้ยินแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นแอป มันไม่ใช่ แอบสแตรก อีกต่อไปอ่ะ มัน มันมีเหตุมีผลของมันว่า เอ้ย ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้ ทำไมสามีเราเป็นอย่างนี้ เออ แล้ว แล้วรู้ รู้สึกว่ามัน มันคุ้ม คุ้มมากอะค่ะ
ใช่คุ้มมาก ๆ เลยค่ะ
เออ
<chuckles>
ที่ ที่ตั้งใจเอาไว้ปีนี้ก็คือของครูนา ก็อยากให้คุณครูไปอบรมเกี่ยวกับโรงเรียนพ่อแม่ เพราะว่าเรามีโรงเรียนรักไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ความจริงเราไม่จำเป็นว่า เออ เราเลี้ยงลูก เราคือไม่ต้องพูดถึงเรื่องพุทธศาสนาเลย เพราะว่ามันได้ประโยชน์กับทุกคนน่ะ ทุกคนที่มีลูก ว่าเราจะเลี้ยงลูกยังไง ก็อยากจะ จะเชิญครูนาไป
แล้วที่สำคัญเราแบบว่าเรามาอยู่ต่างแดนเนาะ แล้วลูกครึ่งบางทีมันก็มีปัญหาเยอะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย การอบรมเลี้ยงดู
อืม
ถ้าเราได้คุณนามาช่วยก็สามารถช่วยเรา ตัวเราด้วย แล้วก็ช่วยผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านที่มีปัญหาอะค่ะ
อย่างน้อยแม่ๆเนี่ย ถ้าเขาได้ยินเรื่องหมี หนู อินทรี แล้วก็กระทิงเนี่ย
สิ่งสำคัญ
เขาจะต้องรู้สึกเหมือนที่เก๋ได้ยินครั้งเนี้ยว่าเขาจะต้องเข้าใจลูก เข้าใจสามีเขามากขึ้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ด้วยกัน ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านนะคะ เพื่อนๆคนไทยในฮอลแลนด์ค่ะ ลุยนะคะ ก็เป็นคนที่รับจัดงานหน้าที่เป็นผู้จัดงานอาจารย์วรภัทร์ ภู่เจริญในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ความประทับใจโดยรวมของงานที่ได้จัดก็คือขอบคุณสถานที่ค่ะ ขอบคุณหลวงปู่ ขอบคุณหลวงอา เพราะว่าเราคนไทยที่นี่ก็มีความผูกพันกับวัดเยอะ ด้วยที่ว่าตั้งแต่เริ่มเริ่มสนใจธรรมะ ได้ธรรมะตั้งแต่ต้นก็ได้จากหลวงปู่ หลวงปู่มา มาเยี่ยมวัดครั้งหนึ่งแล้วหลวงปู่พูดให้นักเรียนไทยที่มาเยี่ยมวัดพร้อมกันวันนั้นบังเอิญว่ารู้ไหมว่าทำไมชีวิตน่ะทุกข์ท่านถามเนี่ยค่ะ แล้วท่านก็ให้ลองตอบ แล้วท่านก็สรุปรวบว่าที่ทุกข์น่ะก็เพราะคิด แล้วหลังจากนั้นก็ได้มาบวชชีพราหมณ์วัดวาไหว ก็มาเจอหลวงอา หลวงอาคนใต้ตอนโน้นนานแล้วนะคะ แล้วตอนนั้นก็ได้สวดบทปลงสังขาร มนุษย์เราหนอเกิดมาทำไม เกิดมานิพพานมีอยู่ อยู่ใยมิไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ตั้งต้นถามคำถามว่าเออแล้วเราเนี่ยมาอยู่ฮอลแลนด์ทำไม เราเดินมาเรื่อยจนว่าได้มาจัดคอร์สกับครูบาอาจารย์หลายๆท่าน มาเจอพระอาจารย์นนจันทร์ก็ที่วัดนี้ มาเจออาจารย์วรภัทร์ได้โอกาสจัดงานก็ที่วัดนี้ ได้จัดงานกับครูนาในแนวสติของโรงเรียนพ่อแม่ลูกก็ที่วัดนี้ค่ะ ก็ความประทับใจก็จากวัดที่ได้ก็มีบุญคุณมากมาย มาถึงโอกาสก็ ได้ขอบคุณวัดโดยการที่ว่าเป็นผู้จัดแทนคุณให้คนอื่นได้ธรรมะเหมือนกับเราด้วย เนี่ยค่ะ แล้วคราวนี้เอาเข้าจริงๆก็ประทับใจบรรยากาศการอบรมธรรมะที่สนุกสนานไม่เคร่งเครียด เพราะว่าอยู่ฮอลแลนด์มาเนี่ยก็รู้สึกว่าชีวิตมันเคร่งเครียดไปด้วยหลายๆอย่างอากาศก็เครียดเหลือเกินอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ เพื่อนๆก็มีโอกาสเจอกันยาก เพราะฉะนั้นบางทีเจอกันทานอาหารร่วมกันคุยกันสนุกสนานอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ครบ มิติที่ทำให้จิตใจมันชุ่มชื้นได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นพอมางานธรรมะอย่างเงี้ยบางทีกลับไปสังเกตตัวเองเริ่มต้นด้วยตัวเองก็รู้สึกว่า เออนะอะไรที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตเนี่ยมีอยู่อีกมาก แล้วปีนี้ก็มีครูบาอาจารย์มากันเยอะแต่ละท่านก็มีสไตล์การสอนธรรมะเป็นของตัวเอง โดยที่ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเนี่ยค่ะเราก็ ศึกษาได้ในแง่มุม ของ ของฆราวาสได้น้อย เพราะฉะนั้นโอกาสคราวนี้ที่ได้คุยกับอาจารย์วรภัทร์หรือเรียนจากท่านเราก็ได้หัวเราะกันแบบสุดๆอะค่ะ อันทุกอย่างที่ท่านสอนเนี่ยคิดว่าทุกๆคนที่มาเนี่ยค่ะหวังว่าคงจะได้รับประโยชน์แล้วก็ นำกลับไปใช้ได้ในชีวิต ประจำวันแล้วก็ต่อสู้เข้มแข็งอดทน ทำให้ชีวิตทางโลกในฮอลแลนด์ที่อยู่กันเนี่ยค่ะแล้วก็ทั้งทางธรรมเนี่ยค่ะ สมดุลแล้วก็มีความสุข ก็เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ต้องขอสวัสดีคุณหลุยค่ะ <laughs> ขอบคุณจริงๆเลยนะคะที่ฉันได้มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม
สวัสดีค่ะ
ก็เพราะคนนี้นะคะที่ว่าได้ทำอะไรหลายๆอย่างจัดแจงหลายอย่างมากเตรียมงานนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยว่างานนี้ก็ให้พี่อัดวิดีโออีกครั้งหนึ่ง เนาะก็จะพยายามไปทำแล้วก็สำหรับที่คนที่พลาดงานนี้ก็จะได้เข้าไปติดตามกันแล้วก็เป็นผลงานซึ่งจะมาดู
ดีค่ะ
ได้ในต่อๆไปปฏิบัติธรรมครั้งนี้นะคะไม่เหมือนครั้งอื่นๆเนาะจะแต่งตัวจะอะไรยังไงทุกคนก็สบายทางด้านอาหารด้วยไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ว่ามาเพราะอย่างนั้นอันนั้นไม่ใช่เลยนะคะสิ่งสำคัญ จะบอกว่าคอร์สเนี้ยเอ่อพี่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หลายอย่างมากแล้วก็เนื่องจากที่ว่าอาจารย์จะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็เป็นวิศวกร แล้วเอ่อในการที่ท่านบรรยายธรรมนะคะเอ่อคำสอนท่านก็จะใช้เป็นภาคกระดาษเนาะ
อืม
ค่ะเลคเชอร์ค่ะ
อืม
เอ่อก็จะมีข้อมูลและสาระเยอะแยะเลยนะติดตามผนังนี่ในวันสุดท้ายนี่โอ้โหแทบจะมองไม่เห็นผนังเดิมเลยนะคะซึ่งมีสาระมากจริงๆเนื้อหา
อืม
ก็จะขอขอบคุณอีกทีหนึ่งถ้าอย่างนั้นนะคะก็ให้หายเหนื่อยเร็วๆแล้วกันค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ <laughs> หายเหนื่อยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles>